ก็เหตุที่มาแถลงข่าวก็เนื่องจากว่ามีสื่อมวลชนบางคน เขาไปให้ข่าว แล้วก็มันไม่ตรงความเป็นจริง เขาไปให้ข่าวลักษณะว่าบริษัทนี้เนี่ยเรา ไปเบิกเราทำเอกสารไปเบิกเงินเท็จอะไรพวกนี้ผมดูหมดแล้วมันไม่มี เพราะว่าอะไรเพราะว่าในรายงานการประชุมที่เขาจะตัดวงเงินในวันนั้นเนี่ยเขาไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยไม่มีใครพูดเรื่องที่เขาทำผิดอะไรเลยใน6ข้อตามสัญญากู้ ฉะนั้นผมจะไปรู้ได้ไงว่า
บริษัทเอิร์ธ
บริษัทเอิร์ธเนี่ยที่สื่อมวลชนไปพูดอ่ะ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อเขาเป็นใครแต่ก็มีอยู่ในโซเชียลอยู่นะครับเขาไปบอกว่าผมเนี่ยไปรับงานบริษัทนี้เพื่อมาพูด ไปรับงานทำไมเพราะว่าผู้เดือดร้อนทั้งหลายเนี่ยมาร้องเรียนผมโดยตรง แล้วก็ฟ้องกันเป็นกลุ่ม เป็นพันๆคนและส่งตัวแทนมายื่นหนังสือผมเป็น20-30คน นะครับเป็นกลุ่มตอนนี้เขาฟ้องเป็นคดีกลุ่มก็มีหมายในคดีที่ผมพูดไว้ในการอภิปราย ฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าผมไม่รู้เรื่องผมเนี่ยไปรับงานมาแล้วก็ไอ้บริษัทนี้มันไปทำความเสียหายบริษัทนี้ไป เบิกเงินใช้เอกสารเท็จก่อนหน้านั้นมันไม่มีหลังก็ไม่มีเดี๋ยวนี้เขาก็ยืนยันผมก็ถามเขาว่าประเด็นนี้มีไหมเขาบอกไม่เคยมีเขาพูดแบบนั้นแหละเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวบริษัทเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะดำเนินการทางกฎหมายกับ คนที่พูดเพราะว่าเอาเอกสารปลอมไปยื่นตรงไหนก็ไม่มีแต่มันมีเอกสารหนึ่งที่เขาพูดบอกว่าเป็นตั๋ว PL ปลอมของคุณกรมศุลกากร ผมก็ได้ดูเอกสาร ศุลกากรเขามาแจ้งมาเขาได้ตรวจสอบบริษัทนี้แล้วว่าไม่พบการกระทำผิดกฎหมาย แต่ผมไม่ได้พูดในการอภิปรายเพราะมันเป็นรายละเอียดเล็กน้อยถ้ามีคนถามผมจะตอบแต่ไม่มีคนถามผมก็เลยไม่ได้ตอบ แค่นั้นเอง แล้วก็เขาอ้างว่าบริษัทนี้ฟ้องร้องกันตรงนู้นฟ้องร้องหลังจากคุณไปทำให้เขาเสียหายเขาเจ๊งแล้วมันก็มีการฟ้องร้องกันแน่นอนก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนหน้าที่วันที่25 เมษายน 60เนี่ยก่อนเขาจะเจ๊งเนี่ยเขาไม่ได้มีวี่แววว่าจะเป็นแบบนั้นเลยผู้ถือหุ้นเขาก็ไม่ได้เอะใจว่าหุ้นเขาจะตกหรือหุ้นจะกลายเป็นศูนย์เลย กรุงไทยเองก็ยังไปเซ็นสัญญากับบริษัทนี้จะเอาหุ้นเขาไปขายอีก 5,000 ล้าน แต่14 วันหลังจากที่เซ็นสัญญาจะเอาไปขายเกิดอะไรขึ้นไปตัดวงเงินเขากระทันหัน ลักษณะนี้ผมถือว่าเป็นการกลั่นแกล้ง ใช้อำนาจหน้าที่กลั่นแกล้งเขาไม่มีเหตุผล อะไรที่ไปตัดหุ้นผมเชิญทางกรุงไทยมาให้มาชี้แจงก็ไม่มา อ้างว่าประชุมจันทร์อังคารพุธผมบอกไม่เป็นไรเนี่ยเอาศุกร์เสาร์ก็ได้หรือคุณพร้อมวันไหนมาเลย ผมพร้อม แต่เขาก็ไม่มาเอกสารก็ไม่ให้อ้างว่าตัวเองไม่ใช่รัฐวิสาหกิจ และแบบนี้แล้วให้ผมทำอย่างไร นะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็อภิปรายตามเอกสารไปเพราะเราวิเคราะห์เอกสารแล้วมันเป็นความจริงตามนั้น ไม่ได้บิดเบือนอะไรและก็ไม่ได้ไปเติมข่าวเติมอะไรเติมเอกสารก็ไม่มี ผมไปดูในคลิปได้ผมไม่ได้พูดเรื่องอื่นพูดแต่ในเอกสารทั้งนั้น ที่มีอยู่ นะครับ
แล้วจากนี้เราจะดำเนินการอะไรยังไงไหมคะ
จากนี้เนี่ยวันนั้นผมอภิปรายผมก็พูดในที่อภิปรายไปนะว่าหลังจากนี้เนี่ย ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง ท่านพลเอกประยุทธ์รู้แล้วนะ ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้รู้แล้วนะว่ามีการกระทำผิดเช่นนี้ ก็ดำเนินการซะ คือที่ผมขอสองข้อก็คือหนึ่ง ก็ดำเนินการบุคคลที่มันอยู่ในตำแหน่งที่ผิดกฎหมาย ปลดออกก็ได้เป็นอำนาจคุณอยู่แล้ว และก็ที่จริงนี่อดีตรัฐมนตรีอุตมะเขาเซ็นปลดออกตั้งนานแล้วตั้งแต่23 มิถุนายนเนี่ยว่า คุณไกรฤทธิ์เนี่ยต้องพ้นตำแหน่ง6 พฤศจิกาเขาก็เซ็นไว้แล้ว และใครเอาอะไรไปหักล้างคำสั่งนี้ได้คำสั่งนั้นมันชอบด้วยกฎหมายนะ ถูกไหมครับ แล้วก็ตอนนี้ผมรู้ว่าประธานบอร์ดกรุงไทยเนี่ยเป็นปลัดกระทรวงการคลัง โดยตำแหน่ง ฉะนั้นตอนนี้ประธานบอร์ดกรุงไทยปลัดกระทรวงการคลังก็ทราบแล้วทราบในวันอภิปรายและทราบวันนี้อีกทีถ้ายังไม่ดำเนินการอะไรท่านก็ต้องรับผิดชอบทางกฎหมายเอง และคุณไกรฤทธิ์ที่อยู่ต่อนั่งเซ็นอะไรทุกวันมันเซ็นทุกครั้งหนึ่งก็ผิดครั้งหนึ่งเซ็นทุกครั้งหนึ่งก็ผิดครั้ง เป็นต้นว่าสมมติว่าผู้ว่าราชการเนี่ย60 ปีแล้วพ้นเกษียณอายุแล้วก็ยังเซ็นงานต่อได้ บ้านเมืองจะทำยังไงความรับผิดชอบอยู่ตรงไหนแล้วจะเอาอะไรมารองรับในการที่คุณเซ็น นะครับ ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยยิ่งช้ามันยิ่งพัวพันคนผิดไปหมด นะครับ ความเห็นของกฤษฎีกาผมก็ไม่ได้โทษเขานะความเห็นกฤษฎีกาเนี่ยเขาก็ให้ความเห็นไปที่ธนาคาร ชาติแบงก์ชาติธนาคารแห่งประเทศไทยแต่ทำไมกรุงไทยหยิบไปใช้เขาไม่ได้ตอบกรุงไทยหน่อยกรุงไทยหยิบไปใช้ แจ้งไปกลต.ว่ากรุงไทยไม่ใช่รัฐวิสาหกิจและกลต.ก็ไม่ตรวจสอบกลต.ก็เอาไปใช้ต่ออีกกลต.ก็ต้องรับผิดชอบ ทุกอย่างมันเป็นเอกสารทั้งนั้น ต้องรับผิดชอบที่คุณทำไปใช้ ใช่ไหมครับแต่ว่าทาง กฤษฎีกาเขาก็อาจจะไม่มีเจตนานั้นเขาเพียงแต่พูดเรื่องว่า รายละเอียดผมพูดไม่ชัดเจนเขาพูดเรื่องนั้นแต่ว่าสุดท้ายเมื่อวานเนี่ยที่ปรึกษาท่านพลเอกประยุทธ์ก็ออกมาให้ข่าวว่าท่านพลเอกประยุทธ์ยอมรับว่ากรุงไทยเป็นรัฐวิสาหกิจ ในเมื่อกรุงไทยเป็นรัฐวิสาหกิจก็ต้องเข้าพรบพนักงานรัฐวิสาหกิจก็คือ65 ปีบริบูรณ์ต้องพ้น หลังจาก6 พฤศจิกาเนี่ย คุณไกรฤทธิ์ประชุมอะไรก็ได้เบี้ยเลี้ยงเบิกเบี้ยเลี้ยงเบิกค่าตอบแทนอะไรต่างๆทุกอย่างหมด แม้กระทั่งเซ็นแต่งตั้งใครหรือเซ็นอนุมัติอนุญาตใครผิดหมด เพราะคุณไม่มีอำนาจ แล้วคุณจะแก้ยังไงผมไม่ทราบอันนี้คุณก็แก้เองแล้วกันผมไม่ทราบ คุณแก้เองเลยเราไม่เกี่ยว ถ้าคุณยังอยู่ต่อก็เอาเซ็นไปสิไม่เป็นไร ใช่ไหมครับในเรื่องนี้มันต้องมีความกระจ่างตอนนี้เนี่ยกระทรวงการคลังต้องออกมาชี้แจงแล้ว เพราะพลเอกประยุทธ์บอกแล้วว่าท่านก็ยอมรับว่าเป็นกรุงไทยเป็นรัฐวิสาหกิจ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงการคลังนั่งเฉยไม่ได้แบบนี้ต้องออกมาพูด ว่าจะเอายังไงเรื่องนี้ หรือจะให้เขาอยู่ต่อภายใต้กฎหมายอะไรบอกมา ผมก็จะได้ไปดูว่าจริงไหมถ้าเขาอ้างว่าอยู่ต่อเป็นต่อได้เพราะอะไรเอาบอกมาสิ มันจะมีอะไรมันจะใหญ่กว่ากฎหมายล่ะ กฎหมายเขียนไว้อย่างนั้นนะ ใช่ไหมครับ เป็นไปไม่ได้
แล้วตอนนี้สิ่งที่เราอยากให้กลตมารับผิดชอบนี้เราได้เสนอแนะไปไหมคะว่ากลตควรทำอะไรยังไง
ผมไม่ได้ว่าอยากให้ใครรับผิดชอบอะไรแต่ผมบอกว่า ความเห็นของกฤษฎีกาเขาผูกพันเฉพาะองค์กรที่เขาหารือกัน แต่กรุงไทยหยิบไปใช้ เอาหยิบไปใช้ก็ต้องรับผิดชอบ ส่งไปให้กลต.กลต.เอาไปใช้ต่ออีกกลต.ก็รับผิดชอบอีก กฎหมายก็บังคับให้คุณรับผิดชอบอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ อันนี้มันเป็นเรื่องของคนที่ต้องรับผิดชอบผมไม่ต้องการให้เป็นไปตามกฎหมายอยู่แล้ว ผมบังคับใครไม่ได้ แต่ผู้บังคับใช้กฎหมายมีอยู่ เรื่องนี้ เขาต้องมีการสอบสวนอย่างไร
อันนี้พูดถึงเรื่องของเฮิร์เนี่ยได้มีการมาร้องเรียนท่านใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเขาต้องการให้ทางท่านดำเนินการอะไรบ้างคะ
คือเขา วันนั้นที่ผมอภิปรายและผมขอท่านประยุทธ์3ข้อไงข้อที่1ก็คือ ให้จัดการให้คนคุณไกรฤทธิ์เนี่ยเขาอยู่ ในตำแหน่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วก็จัดการซะ ปลดออกอะไรออกก็ว่าไปใช่ไหมครับแต่งตั้งคนใหม่ก็ว่าไปอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งส่วนที่ทำมาแล้วเสียหายไงอันนี้ก็ว่าไปตามความรับผิดชอบของใครของมัน อันที่สองผมก็บอกว่าในส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยซึ่งเป็นผู้เสียหายเป็นประชาชน เขาไปซื้อหุ้นโดยเขาไม่คิดอยู่ๆมันก็เจ๊ง และบางคนเนี่ยสิ้นเนื้อประดาตัวและหมดตังค์ และกี่ครอบครัวละโดนพวกนี้ นะครับคนเป็นหมื่นๆนะครับไปถือหุ้นบริษัทนี้ซื้อหุ้นบริษัทนี้ แต่ญาติพี่น้องลูกเต้าเขาล่ะ เสียหายไหมล่ะ บางคนโดนไป30 ล้านบางคน20 ล้านบางคน5 ล้าน10 ล้านแล้วแต่ใครซื้อมากซื้อน้อย ผมก็บอกว่าท่านพลเอกประยุทธ์ถ้าเห็นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เป็น ที่ปรึกษาของท่านไปทำแบบนี้ ลองพิจารณาดู ถ้ามันเป็นตามที่ผมอภิปรายท่านก็ตั้งคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อเจรจากับผู้เสียหายคือประชาชนซะ เยียวยาเขาซะ ใช่ไหมครับ แต่เยียวยาตกลงยังไงผมไม่รู้แล้วแต่อันนี้คือข้อแนะนำใช่ไหมครับ ทางผู้ถือหุ้นเอง เมื่อวานเนี่ยหลังจากผมไปไม่รู้โทรศัพท์อะไรมาเยอะแยะเลยหาผม บอกว่าขอให้ช่วยนี้ผมบอกผมก็ช่วยได้แค่นี้ผมไม่มีอำนาจขนาดนั้นผมก็ช่วยได้แค่นี้
พ่อ
ช่วยเปิดเผยความจริงให้ประชาชนและก็ฝ่ายบริหารรัฐบาลได้ทราบแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ประชาชนแค่นั้นเอง ผมไม่ได้จะมีอำนาจอะไรที่ไปจะทำได้ ครับ
สองข้อที่เราแนะนำ
ในสุดท้ายที่ผมขอก็คือขอให้ท่านพลเอกประยุทธ์ รับผิดชอบทางการเมือง เพราะท่านก็พูดว่าถ้าท่านคนไม่ดีมาท่านจะจัดการเอง เมื่อทางคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ยังไงก็ทางกฎหมายเนี่ยมันไม่ถึงผู้บริหารหรอก เพราะคนปฏิบัติกับคนใกล้ตัวหรือคนรอบตัวทั้งนั้นฉะนั้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยประชาชนจะเป็นคนตัดสินว่าสิ่งที่ฝ่ายค้านพูด มีข้อเท็จจริงสามารถที่จะ discredit ฝ่ายบริหารได้หรือไม่ ฉะนั้นเมื่อ discredit ได้ถ้าเป็นคนที่มาจากการเลือกตั้ง ท่านก็เคยเห็นนี่ พรรคนั้นพรรคนี้เขาลาออกกันเยอะแยะนายกรัฐมนตรีเพราะว่า แค่ด่างพร้อยนิดเดียวก็ลาออกกันแล้ว ต่างประเทศก็เช่นเดียวกันแต่พลเอกประยุทธ์ก็มีแต่บอกว่าผมไม่ทราบผมไม่รู้ ผมไม่เกี่ยว มันก็แล้วแต่ท่านแต่ว่าประชาชนก็จะมองท่านอยู่นะ ใช่ไหมครับดังนั้นวันนั้นที่ผมขอเสนอท่านว่าท่านต้องรับผิดชอบทางการเมืองก็คือลาออกไป นี่คือรับผิดชอบทางการเมืองนี่คือแค่ท่านได้แค่นั้น ผมก็ยังบอกวันนั้นผมยังให้เครดิตท่านว่าผมรู้ว่าท่านเนี่ยไม่ได้ไปเกี่ยวข้องเรื่องผลประโยชน์พวกเหล่านี้หรอกผมรู้ผมให้เครดิตท่านอยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องทางการเมืองท่านต้องรับผิดชอบเองท่านจะไม่รับผิดชอบมันก็สุดแล้วแต่ท่าน การยกมืออภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลก็ชนะอยู่แล้วเพราะเสียงเขามากกว่าอยู่แล้ว มันมีที่ไหนว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วล้มรัฐบาลได้ไม่มีในอดีตก็ไม่เคยมีแต่มันเป็นการแฉหรือว่าการเอาความจริงมาเปิดเผยให้ประชาชนรับรู้แค่นั้นเอง มีประเด็นอื่น
แล้วเราจะมีการติดตามความคืบหน้าอะไรยังไงบ้างไหมคะที่เราเสนอไปนะคะเพื่อให้ผู้ถือหุ้นในสิ่งที่ผู้ถือหุ้นเรียกร้องแล้วมันเกิด
วันนี้ผมเองก็ประชุมประธานอนุกรรมาธิการรัฐวิสาหกิจนี้ผมให้ออกหนังสือไปถึงปลัดกระทรวง ถึงรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง แล้วก็ ถึงทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ว่าจะพิจารณาอย่างไรแจ้งเราด้วย ก็ติดตามได้แค่นั้น ก็ทำหนังสือไปว่าท่านนิ่งเฉยก็ท่านก็รับผิดชอบไปเพราะหนังสือก็ถึงท่านอะไรก็ท่านก็รู้แล้วท่านนิ่งเฉยท่านก็รับผิดชอบทางการเมืองไป
แล้วขอเวลากี่วันนะ
คือเราขอเวลาเขาไม่ได้คือถ้าเขานิ่งเฉยเขาก็ไม่พ้นผิดทางกฎหมาย นะครับ ก็รู้แล้วยังไม่ทำเนี่ยถ้าเขาไม่พ้นผิดหรอกแต่ถ้าเขารู้แล้วรีบทำเนี่ยมันความเสียหายก็น้อยลงถูกไหมครับ ทุกฝ่ายก็ผมไม่ได้ว่าจะมาจับท่านเพื่อจะไปเอาผิดอะไรท่านหรอกแต่ว่าทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายตามอะไรที่มีแล้วก็เยียวยาประชาชนซะ เขาเสียหายแค่นั้นแหละเราต้องการแค่นั้นเราทำได้แค่นั้นในฐานะเราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 114
ทำหนังสือไปถึง ใคร
ถึงปลัดกระทรวงการคลังซึ่งเป็นประธานบอร์ด กรุงไทยประธานกรุงไทยเลยประธานธนาคารกรุงไทยและก็รัฐมนตรีกระทรวงการคลังซึ่งกำกับดูแล ถึงนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นหัวหน้ารัฐบาลและท่านเป็นหัวหน้าเศรษฐกิจด้วย สิ่งเหล่านี้มันเกิดกับเป็น ปัญหากับเศรษฐกิจ นะครับเสียระบบธนาคารเสียระบบเศรษฐกิจเสียระบบ ของตลาดหลักทรัพย์ด้วย อยู่ๆเขาก็เจ๊งลงอ่ะ อยู่ๆเขาก็เจ๊งลงไปทันที ที่เขามาเล่าผมฟังนะทางผู้ถือหุ้นเขาบอกเขาซื้อหุ้นนี้เขาก็ได้ปันผลทุกปีเขาก็อยู่ได้เขาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้เขาก็เล่นหุ้นอ่ะอันนี้เราไม่ถูกผมก็ไม่เคยเล่นหุ้นแต่ว่าสิ่งต่างๆที่เขาโดนเนี่ยเขาบอกโดนแบบไม่รู้ตัว โดนไม่รู้ตัว เป็นแบบนี้ใครก็เรียบร้อยครับอยู่ๆไปตัดวงเงินเขาเหมือนตัดวงจร การเงินเขาตัดเครดิตเขาตัดเลือดเส้นเลือดใหญ่ก็เลย
ไปทำกับบริษัทอื่น
ทำบริษัทไหนบริษัทไหนก็เจ๊งอยู่แล้วไม่เหลือหรอก เจ๊งทุกที่ก็แล้วกัน นะครับฉะนั้นอันนี้เนี่ยเรื่องนี้มันควรจะเป็นอุทาหรณ์เพื่อให้รู้ว่า ผู้บริหารหรือ CEO กรุงไทยจะไปใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบลักษณะนี้ไม่ได้ เรื่องนี้ต้องเป็นคดีตัวอย่าง ให้เห็นว่า ไปทำลักษณะนี้ไม่ได้แต่ที่จริงเขาก็ไม่ทำกันหรอก นะครับอยู่ๆก็ไปตัดวงเงินเขาเนี่ยเอาเหตุผลอะไรแต่ว่าผมรู้ว่าเขาฟ้องร้องกันอยู่ มันก็คงจะไปว่ากันที่ศาลนั่นแหละ เหตุผลใครมีอ่ะไม่มียังไงใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบหรือไม่ก็ว่ากันไป อันนี้เราไม่เกี่ยว เราอภิปรายถึงวันที่ 25 เมษายนที่ไปตัดวงเงินเขาเท่านั้นหลังจากนั้นฟ้องร้องอะไรกันเราไม่เกี่ยว ใครจะอยู่ใครจะได้คืนไม่ได้คืนเราไม่รู้ เราไม่ได้ไปติดตามเราไม่ได้สนใจแต่เราพูดได้แค่นี้และพอสื่อมวลชนออกมาพูดไม่ถูกตามที่เราอภิปรายเราก็ออกมาชี้แจง นะครับแล้วก็วันนี้ผมก็ให้ทำหนังสือถึงสื่อมวลชนเหล่านั้น ให้ทราบ ว่าทำให้เราเสียหายนะถ้าพูดแบบนี้ ขอให้หยุดซะอย่างนั้นเอง ก็ไม่ได้มีอะไรเราก็ไม่อยากไปทะเลาะเขาหรอกนะครับแล้วก็เราก็ทำหน้าที่ของเรา
แต่ก็แสดงตัวท่านก็แสดงเจตนาว่าเราไม่ได้ไปปกป้องตัวบริษัทหรืออะไรแต่เราทำหน้าที่
คือเราปกป้องประชาชน
ค่ะปกป้องผู้ลงทุน
แต่ที่จริงบริษัทเอเจนซี่เนี่ยเขาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ก็ถือว่าเป็นของประชาชนเหมือนกันนะ มันเป็นของใครหรอเขาก็เป็นอยู่ในมหาชนใครไปซื้อหุ้นก็ได้ก็ถือว่าเป็นของประชาชนไหมล่ะ
เป็นมหาชน
แล้วจะอ้างว่าผมไปปกป้องไปปกป้องอะไรเขาล่ะ คุณต้องตอบคำที่ผมถามอยู่คุณเป็นตัดวงเงินเขาก่อน ไม่ใช่พูดไปเปลี่ยนประเด็นไปประเด็น สื่อมวลชนก็ควรจะพิจารณาไม่ใช่พูดว่าเขาฟ้องเราเอาตัว BL ปลอมตรงไหนอ่ะไม่เห็นมีในหลักฐานผมไม่มีเอามาสิเอามาให้ผมดูนี่แล้วผมจะได้รู้ แต่ไม่มีถ้ามีเขาคงพูดไว้ในวันที่ 25 ที่เขาตัดวงเงินแล้ว ว่าบริษัทนี้เนี่ยเอาตั๋ว BL ปลอมมาเบิกเอาหลักฐานเท็จมาเบิกเงินมันไม่มีการพูดในรายงานการประชุมนั้นและผมจะเอาตรงไหนมาพูด พูดไปเองได้ไหมล่ะมันพูดไม่ได้ รายงานการประชุมวันตัดเงินเขาวันนั้นไม่มีการพูดเรื่องนี้ และยังบอกบริษัทนี้ใช้เงิน เรียบร้อย นะครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเอาหลักฐานมาพูดกัน นะครับ
ได้ค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
และยังครับ
เอากี่โมงก็ได้นะ หรือเสร็จแล้ว